เอาล่ะสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะเราก็มาอยู่กับทางด้านของเกม เอ ดี หรือว่า Map Anime Defender กันอีกแล้วนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว e g r i d จากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นตัวละครที่หายากมากบางคนหมดไปแสนสองแสนยังหาไม่เจอหาไม่ได้เลยนะครับผมนะเพราะตัวละครตัวนี้หายากมากแล้วดูคุณผู้ชมดูดิโอ้โหมีคนเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยประมาณสิบสี่คนเองต่างจากซงจินอูตั้งโอ้โหมากโขเลยนะตัวอื่นๆนี่คือเทียบไม่ติดไอ้ตัวนี้มีเป็นหมื่นเลยวะคือจะบอกว่านะครับผมนะตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะหายากแล้วรวมไปถึงทางด้านของ buff ที่จะหาเนี่ยยากขึ้นไปอีกนะครับผมนั่นก็คือ Almighty ครับผมนะดู stat ครับเป็น stat S แล้วก็ damage เริ่มต้นดูฮะโอ้โห หนึ่งหมื่นสองพัน ถ้าเทียบกับเจ้าซงจินอูแล้วแล้วก็ซงจินอูเทียบไม่ติดเลยอ่ะเป็นฉบับใช้ดีด้วยนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ตัวนี้เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมนะตีเร็วกว่าด้วยนะโอ้โหไอ้ตีเท่ากันนี่หว่าแต่ว่า damage โอ้ damage เยอะกว่าด้วยเพราะว่ามันเป็น buff เออนั่นแหละนะครับผมแล้วก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี กันด้วยนะครับผมนะจากน้องนูนิโน่นั่นเองนะครับผมนะที่ใจดีให้ยืมมารีวิวนะครับผมนะและที่สำคัญเนี่ยน้องเขาทำ YouTube ด้วยนะครับผมนะเกี่ยวกับทางด้านของ Valorant นะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจไปติดตามนะครับผมนะก็ไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผมนะที่ช่องนูนิโน่ตัวนี้เลยนะครับที่ช่องน้องเขาเนี่ยพี่จะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคไม่ต้องรอช้าเดี๋ยวเราทำการไปรีวิวกันเลยละกันนะครับผมนะเออเข้าผิดอันนะครับคุณผู้ชมไปโอเคเดี๋ยวตัดไปเข้าในเกมดีกว่านะครับคุณผู้ชมฮะลดราคากันอีกแล้วนะผมนะกับทางร้าน Bajodshop นะครับผมนะเอาไปเลยนะครับผมนะเจ็ดบัตรเผา วี สี่ tier สิบในราคาเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมนะคุณผู้ชมสนใจเผ่าไหนเลือกเผ่าเอาได้เลยไม่ว่าจะเป็นเผ่าเงือกเผ่ากุนเผ่าไซบอร์กเผ่ามนุษย์เผ่ามิงเผ่าสกายนะครับผมนะสนใจเผ่าไหนกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผมนะฮะถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยผมนะสิ่งที่ได้แน่นอนคือเจ็ดหมัดนะครับผมนะแล้วก็เผ่า วี สี่ tier สิบ หนึ่งเผ่านะครับผมนะแล้วก็ดาบคู่เนี่ยแถมไปให้ด้วยนะครับผมนะฮะหากใครสนใจผมนะลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะตองโอเคแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มีเงินวางเจ้าตัวอีกิสกันแล้วนะครับผมนะเงินวางเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ แพงกว่าซงจินอูด้วยนะครับผมนะจริงๆแล้วถามว่าแพงไหมก็ถือว่าแพงมากนะครับผมนะน้องๆดู damage เริ่มต้นครับผมนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เลยแล้วก็ cooldown การโจมตีอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด ถือว่าตีไวมากแล้วก็ damage ต้นเกมเนี่ยโคตรเวอร์นะครับผมนะบอกเลยว่าโคตรเวอร์แล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด หน่วยนะครับโอ้โหวงใหญ่ตีไกลตีกว้างดามง damage ก็โคตรจะแรงนั่นเองนะฮะโอ้โหดูบอสครับบอสเลือด แปดหมื่น ครับผมนะน้องๆโอ้เกือบจะไม่ไหว up แล้วกัน up หน่อยละกันนะครับผมนะเปลี่ยนท่าครับโอ้โหวงกว้างขึ้น damage สามหมื่นหกพัน นะครับผมนะ cooldown เท่าเดิมครับแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับอือหือบอกเลยว่าตัวแบกนะคุณผู้ชมอะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถตึงได้มากกว่านี้นะครับผมนะถ้าตัวละครตัวไหนที่สามารถสุ่มได้สอง buff นะครับผมนะอย่างเช่นว่า buff บนเป็น Almighty นะครับผมนะ buff ล่างเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะก็คือมันจะตึงไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับผมนะสำหรับตัวละครนะฮะซึ่งจะบอกว่าแค่นี้ก็ตึงแล้วนะครับผมนะไปดูขั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะ up มาปุ๊บโอ้โหเปลี่ยนท่าครับตอนนี้ ห้าหมื่น ตี สี่จุดหก วินะครับผมนะฮะไปต่อกันเลยละกันนะครับผมนะฮะเปลี่ยนท่าครับโอ้ท่านี้แรงมากนะครับผมนะ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมนะตี ห้าจุดสี่ วิครับระยะก็ตามนี้วงกว้างมากนะครับผมนะ up ต่อยาวๆแล้วกันนะครับผมนะขั้นต่อไปเปลี่ยนท่าแล้วนะครับ Full แอล อี ครับผมนะ damage โคตรเวอร์นะครับผมนะตีเป็นแสนเลยครับคุณผู้ชมดูดิ cooldown ประมาณสิบวิครับคุณผู้ชมฮะเชดตีวงโคตรกว้างดูดิโอ้โหมีเสียงป่ะลืมเปิดเสียงนั่นกูว่าแล้วไง กูว่าแล้วไงนะครับผมนะลืมเปิดเสียงครับดูดิว่ามันตีมันมีเสียงป่ะ โอเค มีเสียงนะครับผมนะฮะขั้นต่อไปครับดูซิโอ้ยมี skill กดด้วยเหรอเอาเรื่องนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะผมนะตัวละครตัวนี้มี passive ติดตัวด้วยนะครับผมนะเป็นการโจมตีแบบลดเกราะนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าติดสถานะ fear หรือว่าหวาดกลัวนั่นเองนะครับก็คือจะทำ damage แรงขึ้นกว่าปกตินะครับผมนะสำหรับตัวละครตัวไหนที่ติดสถานะนะฮะแล้วก็มี skill ให้กดด้วยนะครับ cooldown กี่วิไม่แน่ใจน่าจะสามสิบวิแหละนะครับผมนะโดยปกตินะฮะเป็น Titan Sword Flail นะครับผมนะก็คือดาบยักษ์นั่นเองนะครับผมนะขั้นต่อไปครับอ๋อโอ้โห อัพเต็มแล้วนะครับผมนะแสนเก้าเดี๋ยวนะมากกว่าซงจินอูประมาณ สี่หมื่น เลยนะครับผมนะตีช้าใช่อยู่แต่ว่า damage เวอร์จัดๆโอ้โหละลายบอสแน่นอนนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวไปดูกันซิว่าถ้ากดแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นครับเขาบอกว่านะครับผมนะ skill นี้เนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ สองแสน เลยนะจริงปะพี่ดูไม่ทันนะครับผมนะตามนั้นแล้วกันนะสำหรับใครที่รู้หรือว่าดูทันนะครับผมนะช่วยบอกทีว่า skill นี้มี damage เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมฮะดูฮะโอ้โหตีไม่กี่ทีคือแบบมวนตุยเย่แล้วอะครับน้องๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าโซงจินอูกับอีกริดนะครับผมนะตัวไหนโหดกว่ากันใน buff ที่เหมือนเหมือนกันนะครับผมนะพี่มองว่าเจ้าอีกริดเนี่ยโหดกว่าละกันนะครับผมนะในสไตล์ของพี่หรือความคิดของพี่นะแต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าตัวไหนโหดกว่ากันก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมนะว่าตัวไหนมันโกงกว่ากันอะไรประมาณนี้ครับเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะผมนะขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมนะสุดท้ายก็ได้เห็นเจ้าตัวอีกริดในฉบับแบบ Almighty นะครับผมนะ damage ก็โคตรจะเวอร์วังอลังการสุดๆเลยนะครับผมนะฮะเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ของเราไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับผมนะตะตอง
So you're still thinking.